สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mad Max นะครับ Mad Max มาละมึงกูชนมาละขับรถไม่เป็นเนี่ยชนแม่งให้หมดเลย อะไรขวางทางเหรอชนแม่งให้หมดอืม ชนชนโอ้ปัดกูกระเด็นเลยอ้า พิสูจน์ครับว่ามังกรแม่งปัดกูกระเด็นเนี่ยอ้าวเยส first person รถแม่งโคตรดังอ่ะอ้าวรถความเยอะ ชนแม่งให้ตายมังกรในตัวเนี่ยตรงตัวหน้าขับรถมันมีบูทป่ะวะเนี่ยชนเปี้ยง เป็นไงเป็นไงเฮ้ยอะไรวะเลือดอุ้ย เลือดแม่งลดรัวๆอะไรเงี้ย ไอ้แม่งก็ตาย เดี๋ยวดูเขาสิ ขับรถ ขับลำบากที่ผาย ขับลำบากจริงแล้วแม่งก็บอกว่า เฮ้อฆ่ากูทำไมเอี้ยกูทำแม่มึงยืนอยู่ของกูโอ้ปากเข้าไปได้เนี่ย เข้าได้วะ เข้าไม่ได้จังแม่ง รถ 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 เฮ้ย baby สไปโนซอร์มันมันตัวใหญ่ขึ้นวะเฮ้ยเหี้ยเอ้าตามกูแม่ ตามผมมาไม่ใช่ไม่ได้ตามผม ตอนนี้เรามี T-Rex นะครับ T-Rex แล้วรถกูหายไปไหนวะเนี่ยรถอยู่นี่ เราจะขับรถหนี T-Rex ดีไหมหรือเราจะขับไปชนมัน นั่น baby T-Rex ไหนเราเราล่อเดี๋ยวเราลองล่อมันดีกว่า บีบแต่นะวะ เฮ้ยบีบได้ว่ะ <laughs> ปิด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 เฮ้ย baby จระเข้ baby ซาโก้ โอ้ โอ้โทษทีเหยียบตายห่าเลย ทีแรกสนใจกูหน่อยเด้แม่ง อ้าวปิวเฮีย เฮ้ย เอากูออกไงเด้ ไอ้ห่า ชนเสือชนปลาปลาตาย ชนไอ้เหี้ยอ้วนนี่ อุ้ยปิวปิวกูปิวกูปิวกูปิวชนแม่งเลยอืมไปแล้วต่อจะไปแล้วต่อ อืมกูขับรถ กูเคยขับทะเลทรายมาก่อนรู้ว่ามันยากขนาดไหนขับรถเป็นกู expert โดคาโน่จะเหลืออะไรครับ อืมคาโน่เหลืออะไร อืม อืมคาโน่เหรอ อ้าวเหี้ยคาโน่ติดรถกูอีกอ้าวคาโน่คาโน่เอ้าติด มันติดรถกูทำไมวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคาโน่ คาโน่เกิดอะไรขึ้นครับไอ้แหลมๆนี่คืออะไรเฮ้ย ขี่รถหนีแล้วกูขี่รถหนีแล้วไปแล้วกูปลาเป็นหญ้าอยู่บนบกอ้าวเป็นปลาเป็นหญ้าตาย มดเดี๋ยวขับชนแม่งเลย มดเหรอ ไม่ตายว่ะขับชนมดไม่ได้ อ้าวเฮียลงน้ำอ้าวพังเออช่วยด้วยติดอยู่ในน้ำ ช่วยด้วย รถคันที่สาม ต้องขับให้ระมัดระวังครับห้ามลงน้ำลงน้ำแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเครื่องพัง อย่าติดต้นไม้ดีมาก <laughs> กูบอกจะแม่งก็ผิดก้อนหินไอ้ห่าเอากูออกไป เราก็จะมาขับรถคันที่สี่นะครับทุกคน ไอ้สัตว์ ไอ้ห่า ขับไม่ดีเลยวู้ ต้องโทษรถคนขับไม่เกี่ยวรถแม่งบังคับไม่ดีเอง อ่ะเลี้ยวเลี้ยวอย่าติดก้อนหินไงกูจะขับไปใจกลางไดโนเสาร์จะไปชนแม่งให้หมดเลยเหมือนกับตอนที่เอาไอ้มังกรไปเพียงว่ามังกรมันไม่เด็ดพอเอารถน่าจะมันกว่า อืมอากิโล อันกิโล อันกิโล สั่งไม่กลัวอึดแค่ไหนก็มา จะลงน้ำได้วะเนี่ย ไปวู้ อย่าติดต้นไม้ขอร้อง อย่าติดต้นไม้เลยเห็นใจกูเถอะ รถ โอเคโอ้โหน้ำเพียบเลย แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้ไปได้ไหมไปได้มันย่อมมีทางออกเสมอ ทางออกแม่งย่อมมีอุ้ย มันรถมันสกปรกขึ้นวะหรือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันจะผ่านได้วะเนี่ยผ่านตรงนี้กันลงน้ำ วู้ผ่านเว้ยผ่าน ดีมากจ้าดีมาก ขับชนต้นไม้แม่งเลย ต้นไม้ยังกราบไหว้ครับยอมพังให้นะครับชนกระติดหนึ่งเหมือนกับกระดิก พังอย่างนี้นะ เฮ้ยนี่มันรอยอะไรวะเนี่ย เห็นไหมบอกแล้ว รถนี้มันอยู่ในช่วงเทสอยู่นะครับยังอยู่ในช่วงทดสอบ เห็นไหม แม่งมีรอยเมื่อตรงล้อมันอะแล้วกูก็เหมือนกูจะติดอะไรวะเนี่ย เอ้ยอย่าติดน้ำมันไม่ลึกขนาดนั้นจัด อืมเตะโกอ้าวเปลวอ้าว เปลวรถกูจะระเบิดเนี่ยอ่ะ รถกูจะระเบิดไหมดู first person โอ้เปลว แอะ แอะทำไมฟิสิกส์ของรถนี้แม่งช่างสุดยอดเหลือเกินครับ อืมทำไมโลกแห่งความจริงมันไม่ฟิสิกส์นี่มั่งวะชนที่อะไรก็ปลิวไปหมดเลยทีเล็กมึงทำแล้วครับมองไงมึงชนเด็โอ้เปลว กูกลับไปเดิม <laughs> บอกมาอย่างไหนมึงกลับไปอย่างนั้นเลย ชนชนอย่าจมน้ำทีเล็กเหรอ ถอยไปทีเล็กอืมชนแม่งตาย ทีเล็กมองมองมาดิมองมาดิเฮ้ยเฮ้ยศพศพมันชนได้ด้วยว่ะใช่ป่ะเย้ชนศพได้สุดยอดเอ้าปิวจะลงน้ำอีกรอบนึงใช่ไหมไม่เอานะ เราจะข้ามน้ำไปครับ ถึงแม้จะเป็นอุปสรรคก็ตาม อย่าจม กูขอแค่นั้น อย่าจมลงน้ำ อย่าจม เออใครเคยไปต่างจังหวัดแล้วขับรถแบบนี้บ้างครับ <laughs> ว่าไม่มีหรอก <laughs> นั่นไงจมไม่ขี่รถตรงนั้นแม่งไอ้ห่าน้ำเพียบเลย ดูดิสองคันและที่เดิมวู้ ไปอื่นดีกว่าแล้วก็เรียกแม่งออกมา รถคันนี้เท่าไหร่คนที่ห้าคนที่หก เยอะชิบหาย ผมพยายามที่หาลานกว้างครับกูหาไม่ได้สักทีเอาตรงนี้แล้วกัน ตั้งชื่อรถได้ด้วยเว้ย แล้วรถกูติดอะไรอ่ะ อ้าวเยี่ยเดียวโลตายโดนล้อปั่น เยี่ยมเลยครับทุกคน รถกูติดเขา ไอ้ส้นตีน เฮ้ยไข่อะไรไข่ไข่ดิวโลนี่หว่าโอ้โหกูเก็บแล้วกัน แฮะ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 กูเก็บไข่มึงแล้วไอ้เย็ดคก น้ำอย่างเงี้ยกูเอาเอาตก ตกลงพื้นเจ็บเอา นี่ใช่ไหม ทางขับรถที่แสนจะมีความสุขของข้า เราไม่ไม่บอกว่าแมปอยู่ไหนเว้ยโอ้ยไอ้หาเอ้ย เออนี่แหละขับรถตรงนี้น้อง สุดยอด ไป อืมเต่าเหรอ อืม มึง กูซิ่งแล้วครับกูมีทางตรงขับ ขับไม่นานก็ชนอะไรสักอย่าง ขับซิ่งละซิ่งจะซิ่ง ถอยไปถอยไป กูซิ่งอยู่เว้ย เข้าใจเว้ย กูแว้น แว้น เออาเคเออ อืมเปลวอย่าตกน้ำอย่าอย่าตกน้ำไม่เอาอ่ะ ผมก็ไม่ทราบครับทุกคนว่าทำไมแม่งต้องตกน้ำด้วยไอ้ห่า จ่วยดิวโล่เหรอ ชนแม่งให้หมดเลย ชนไม่ได้มันลงน้ำอ่ะไม่ชนแล้วกัน โอ้ยทางแง่งมีแต่น้ำไอ้สัส โอ้ย โทษที่ช้อยกูชนมึงตายอุบัติเหตุรถมันปิวค่ะรถมันปิวเข้าใจกันหน่อยรถกูปิวอืมรถกูปิวมาชนพร้อมกันทำไมอ่ะกูลงน้ำไปแก เออแอะ ลงน้ำไปใช่ไหม ยังยังยังใช้ได้ยังใช้ได้ ยังใช้ได้รถยังใช้ได้อยู่รถยังใช้ได้อยู่น้อง ใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยครับทุกคน perfect เป้าที่ดีครับสามตัวพร้อมกัน ไปลุยเลยพี่น้อง ไป มึงตายบอลโททั้งหลายอืมอืมตายไหมมึงตายไหม ไม่ตายเหรอไม่ตายใช่ไหมเอาอีกรอบเอาอีกรอบมามาเอาอีกรอบมาเอาอีกรอบมามาเลยมาเอาอีกรอบเลย อืมเอาอีกรอบโอ้โหล้มไปดิล้มไปดิน้องแล้วกูจะเปลี่ยนไปถึงไหนวะเนี่ยกูกลับไม่เดิมเหมือนกันเนี่ยฮะนะเออเออเออแปะโอ้ยบอลโทแม่งไม่ตายว่ะมันเกือบตายมันเกือบจะตายเดี๋ยวต้องไปส่งเคราะห์มัน ต้องไปส่งเคราะห์แม่งแล้วไอ้สัส อยากกูส่งเคราะห์ใช่ไหมโอเค อืม มาเลยพี่น้องมาเลยชนอืมตายไปเลยบอลโท ฮะ มันใช่ที่ยืนเหรอนี่มันเลนขับรถไอ้สัสดับไอ้ที่เล็กกูยังไม่ยันทนเลย เออช่วยมาลากกูหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ แล้วก็วิ่งตามกูได้ไหมได้โปรดที่เล็กเอ้ย โอ้ยเหยียบให้ตายหาหมดอืมลงน้ำอีกใช่ไหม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  และนั่นครับทุกคนก็คือ Mad Max นะครับ เกม Mad Max ครับเข้าใจไหมเกม Mad Max นะครับก็ในรอบนี้เราก็ได้มาเอ่อทดลอง test ลง test รถให้ดูครับแล้วก็ดูฟิสิกส์ของมันด้วยปรากฏว่าฟิสิกส์ของมันเหี้ยมากครับแรงโน้มถ่วงของโลกรู้สึกว่าไม่มีในรถคันนี้ครับชนส้นตีนอะไรก็ปลิวไปหมดเลยครับแล้วลงน้ำมันก็ติดอยู่ไงครับแม่นอย่างกับ จี ที เอ หากันมาเลยเอ้ย ถ้าสนุกกับการขับรถกับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว